ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย พี่ช่วยหนูด้วยค่ะ พี่ผู้ร้ายตามหนูมาขอหนูหลบในรถหน่อยได้ไหมคะ
เอ้าเหรอน้องรีบขึ้นรถมาก่อน
พี่ขอบคุณค่ะ
คุณไม่ต้องกลัวนะคุณปลอดภัยแล้ว
ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่ช่วยหนู
คุณวิ่งมาเหนื่อยๆดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่
แล้วคุณไปทำอะไรมาเขาถึงวิ่งตามคุณมาเนี่ย
โอ๊ยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับลูกพี่
เรียบร้อยแล้วเอ็งรีบไปบอกเสี่ยรอรับได้เลย
โอเคครับลูกพี่
สวยหุ่นดีนี่หว่าขอชิมก่อนส่งให้เสี่ยดีกว่าเว้ย โอ๊ยโอ๊ย
พี่จะรังแกผู้หญิงเหรอรู้จักฉันน้อยไปละ
โอ๊ยโอ๊ยเมื่อกี้แกสลบไปแล้วนี่หว่าทำไมฟื้นไวจังวะ
เพราะฉันดื่มน้ำขวดของฉันต่างหากฉันไม่โง่ดื่มน้ำของแกหรอกนะ
เฮ้ยแกเป็นใครกันแน่วะ
ฉันเป็นสายลับของกรมตำรวจไงล่ะพวกเราวางแผนจับพวกแกมานานแล้ว
เฮ้ยแกนางตัวแสบ
หยุดคนถูกจับกุมแล้ว
เฮ้ยตำรวจ
เอ้ย โอ๊ยแกเอาผู้หญิงที่แกจับไปไว้ที่ไหน
โกดังล้างกลางทุ่งนาครับ
ผู้หญิงคือเพศเดียวกับเพศแม่ที่ให้กำเนิดแกมาเอาเพศแม่มาย่ำยีแบบนี้ได้ยังไง
ผมต้องขอบคุณคุณตามากนะครับที่ให้ความช่วยเหลือทางการ
ด้วยความยินดีค่ะท่านผู้การ
ฉันก็สู้คนค่ะฉันก็สู้คนฉันไม่แกล้งใครไม่ใช่ไม่สู้คนฉันก็สู้คนนะคะ